ครับ สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ FC อีหล่าน้อย ติดตามอีหล่าน้อยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ FC แฟนคลับนะครับ ก็สิเห็นนะครับ บ้านอีหล่านะครับ แปลกหูแปลกตาไปหลายนะครับ สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ ผิดหูผิดตานะครับ บ่ว่าสิเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ แปนเอิดเติดนะครับพี่น้อง <laughs> บ่ฮกคือแต่ก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับแม่น้อยเพิ่นอยู่บ้านบ่กี่อาทิตย์นะครับ เพิ่นก็จัดการเร่งช่างนะครับ ให้เร่งมือนะครับ ทำกำแพงนะครับ บริเวณบ้านกำแพง บ่ว่าสิเป็นข้างบ้านหลังบ้านนะครับ เพื่อสิได้จัดภูมิทัศน์นะครับ ทำให้มันโล่งๆนะครับ สำหรับนะครับ หน้าบ้านเพิ่นก็อยากได้ต้นมงต้นไม้มาปลูกว่าซั่นนะครับ ต้นไม้ก็สิกำลังหาอยู่นะครับ สิได้มาจัดสวนมาตบมาแต่งบ้านให้มันดูดีนะครับ สำหรับแต่ก่อนนะครับ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับ อดีตนะครับ เอากลับมาแก้ไขบ่ได้นะครับ เอามองปัจจุบันมองข้างหน้าไปดีกว่านะครับแม่น้อยนะครับ สำหรับแม่น้อยเพิ่นก็ได้นำทีมนะครับ ผู้มาซอยนะครับ ผู้มาซอย อย่าว่าทีมหลังบ้านเถาะ เอามาซอยกันนะครับ พี่น้องนะครับ อาจจะเป็นทั้งญาตินะ ทั้งแม่น้อยนะครับ คุณป้า คุณน้า คุณอา อิหยังก็ว่าไปนะครับ อย่ามาตั้งชื่อหลังบงหลังบ้าน อย่าให้มันอันนั้นดอกครับ ไอ้หลังบ้านคือทีมเก่าที่เขาผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่มองไปข้างหน้าคือทำให้บ้านให้มันดีให้มันงามนะครับ สำหรับแม่น้อยเพิ่นก็อยากได้นะครับ อยากได้ฮั้วนะครับ อยากให้ช่างเพิ่นทำฮั้วเร็วๆ ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เร็วเพราะหยังนะครับ เพราะว่านะครับ เพิ่นเวลาเพิ่นก็สิตามอีหล่าน้อยไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ เพิ่นก็อยากปิดบ้านปิดช่องตั๊วเนาะครับ ปิดไว้บ่ให้ผู้อื่นมาเข้านะครับ มาถือวิสาสะเข้าบ้านโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วนะครับ เฮ็ดฮั้วนะครับ ฮั้วตอนนี้ก็เร่งมือนะครับ เสร็จแล้วก็สิปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับ ต้นไม้นะ เห็นพ่อช้างศรีสะเกษรับสร้างบ้าน เพิ่นว่าแม่น้อยเพิ่นอยากได้ต้นกระบกว่าซั่น <laughs> ต้นกระบกหรือว่าต้น ขุมทรัพย์ว่าซั่น ต้นขุมทรัพย์หรือซุ่มทรัพย์ ซุ่มทรัพย์นี่แหละครับ นะครับ หรือบ้านเฮาเรียกต้นบักกะบกนะครับ กับต้นชุมแสงมาปลูกว่าซั่นนะครับ แม่น้อยเพิ่นก็จะปลูกไม้แบบโบราณโบราณแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อประดับเป็นต้นไม้ใหญ่ในบ้านจักต้นหนึ่งนะครับ เพิ่นว่านะครับ ก็อันนี้ก็พ่อช่างมันก็สิแนะนำว่าเป็นตาปลูกบ่นะครับ ต้นกระบกมันใหญ่นะครับ มันใหญ่มันโต ปลูกมันสิสมควรอยู่บ่ว่าซั่นนะครับ ก็นอกจากอยากให้เฮ็ดฮั้วแล้วนะครับ อยากให้ปรับภูมิทัศน์บริเวณแล้วนะครับ ตอนนี้แปนแปนนะครับพี่น้อง แต่เก่ารกว่าซั่นนะครับ ตอนนี้แปนแล้วนะครับ ได้ญาติพี่น้องมาเฮ็ดซอยนะครับ เพิ่นก็เร่งนะครับ เร่งเตรียมงาน เตรียมงานกฐินนะครับ งานบุญงานกฐินนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่างก็เร่งมือนะครับ อยากให้มันเสร็จเร็วๆนะครับ บ้านก็อยากสิปรับบริเวณ ปรับภูมิทัศน์นะครับ เอาเศษขยะ เศษดิน เศษหิน เศษไม้ออกแล้ว เพิ่นก็สิเทดิน เทดินถมปรับพื้นที่นะครับ อาจสิปลูกหญ้าปลูกหญ้าไปนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พ่อฮักแม่ฮักมาก็สิได้มาพักนะครับ มาพักอยู่เรือนรับรองด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เสร็จ เกือบเสร็จแล้ว ปูกระเบื้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เร่งมืออยู่นะครับ สำหรับบ้านอีหล่านะครับ เพราะว่านะครับ อีกหน่อยเพิ่นเดินสายนะครับ ก็สิปิดบ้านปิดช่องไว้นะครับ ตอนนี้ก็สำหรับนะครับ สำหรับคอกแบ้นะครับ ก็ได้ปิดตำนานไปแล้วนะครับ สำหรับคอกแบ้นะครับ แม่น้อยก็สั่งให้รื้อนะครับ รื้อออกเบิดนะครับ เศษขยงขยะเผาถิ่มนะครับ แม่นบ่เป็นตาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบ้นี่มันเป็นอิหยังที่เป็นภาระนะครับ หมาก็ยังไคกว่าแบ้อยู่นะครับ หมาก็ปล่อยไว้ธรรมชาติก็ได้ กินอาหารอิหยังก็ได้ เฝ้าบ้านได้นะครับ แต่ว่าแบ้นี่มันเป็นภาระ เพราะว่าปกติแม่น้อยก็บ่ค่อยอยู่บ้านนะครับ แม่น้อยพ่อเอกอีหล่าบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็สิบ่ได้ห่วงนะครับ ก็เอาไปคืนเจ้าของเพิ่นว่าซั่นนะครับ คอกแบ้คอกหยังก็เคลียร์เรียบร้อยโล่งนะครับ ก็เหลือไอ้โดอยู่ที่บ้านนะครับ น้องโดนะครับ เฝ้าบ้านนะครับ กับคุณตานะครับ สำหรับบ้านก็เริ่มเป็นรูปเป็นรอย เข้ารูปเข้าร่างแล้วครับ รั้วก็เหลือพวกสแตนเลสที่ครับ ช่อง เป็นช่องๆ รอสแตนเลสมาใส่ว่าซั่นนะครับ ช่างเพิ่นว่านะครับ ติดบัวติดหยังก็เริ่มแล้วนะครับ เอาสแตนเลสมาประกอบปึ๊บๆ ก็เสร็จแล้ว เฮ็ดประตูรั้วเรียบร้อยนะครับ คิดว่าบ่ดนก็สิแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องก็เบิ่งบ้านสบายหูสบายตานะครับ ครับ หลังจากนี้ไปนะครับ อีหล่าเพิ่นก็สิได้ออกเดินสายนะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหล่าก็สิบ่ได้ห่วงนะครับ บ่ได้ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ กับบ้านนะครับ แม่น้อยก็สิบ่ได้ห่วงบ้านห่วงช่องนะครับ เพิ่นก็สิเดินสายไปกับสาวน้อยนะครับ บ้านสะอาดสะอ้านขึ้นหลายนะครับ พี่น้องนะครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ สำหรับวันที่ 31 วันที่ 1 นะครับ ก็เป็นกฐินใหญ่นะครับ เป็นกฐินซึ่งอีหล่านะครับ บ้านอีหล่านะครับ แม่น้อยพ่อเอกเป็นเจ้าภาพนะครับ สำหรับเป็นเจ้าภาพในกองกฐินในรอบนี้นะครับ โดยมีแนวงานนะครับ คือหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาเล่นอยู่ที่บ้านหนองคูนะครับ พี่น้องนะครับ วันที่ 1 ว่าซั่นนะครับ ส่วนพี่น้องอยากไปร่วมบุญร่วมงานก็มาตั้งแต่วันที่ 31 ก็ได้นะครับ ไปวัดไปวาก็มีนะครับ มีโรงถอกโรงทานนะครับ เพิ่นก็จัดนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ตักลูกปิงปองเสี่ยงโชคว่าซั่นนะครับ มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นก็ได้เตรียมของเตรียมงานนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจากนี้ฮะไปนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ ก็จะถึงมื้อบุญนะครับ งานเดินไปเร็วๆ นะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าแม่น้อยบ่อยู่บ้านก็งานก็คือสิบ่เดินคือว่านะครับเนาะ ก็สำหรับพี่น้องอยากไปทำบุญก็นะครับ ไปหลายนะครับ เห็นว่ามี FC แฟนคลับก็สิไปกันหลายอยู่ครับ พ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายนะครับ ก็สิเดินทางไปร่วมบุญ บุญกฐินนะครับ ของชาวบ้านหนองคูนะครับ ซึ่งอีหล่ากับพ่อเอกแม่น้อยนะครับ เป็นแม่งานเป็นเจ้าภาพนะครับ สำหรับในการจัดกฐินครั้งนี้นะครับ พี่น้องก็ชาวบ้านก็ร่วมนำนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอีหล่ากับครอบครัวนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ไปทำบุญกันนะครับ ก็หวังว่านะครับ หลังจากนี้ไปมีสิ่งดีๆ เข้ามานะครับ ทุกอย่างก็สิดีขึ้นนะครับ ไปตามลำดับนะครับ บ้านก็สิเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปอีหล่าก็สิได้หาเงินอย่างเดียวนะครับ เก็บเข้าแบงก์เข้าธนาคารนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อีหล่ากับครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผิดพลาดในข้อมูลประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ